สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวด2หัวสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกันได้เลย มาดูวิธีพับกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากพับครึ่งกระดาษทางยาวนะคะ พับเข้ามาเลย จัดกระดาษให้ตรงกันนะคะ นี่นะคะ เรากางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนมุมนี้นะคะ เข้ามานะคะ ให้ชิดกับขอบกระดาษอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เราเปิดขึ้นนะคะ แล้วพับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับเส้นตัดตรงนี้นะคะ โดยจะพลิกมาด้านหลังนะคะ แล้วกดตรงบริเวณจุดตัดนะคะ แล้วพับลงมาเลย แล้วรีดด้านบนได้เลย นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ แล้วก็จะได้เส้นตัดตรงนี้นะคะ แล้วพลิกกลับมาด้านเดิมค่ะ แล้วกดตรงจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วบีบทั้งสองข้างนี้เข้ามาพร้อมกันเลย นะคะ แล้วพับส่วนของด้านบนลงมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้นะคะ พลิกมาฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับส่วนนี้เข้ามา นี่นะคะ โดยให้ขอบตรงนี้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แล้วรีดได้เลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย โดยเราจะพลิกกระดาษที่อยู่ด้านบนมาฝั่งนี้นะคะ แล้วพับด้านข้างเข้าค่ะ นี่นะคะ เมื่อกางด้านบนออกก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้นะคะ กลับมาแบบนี้นะคะ โดยให้ ส่วนที่เราจะพับนะคะ ห่างจากส่วนบนนะคะ ประมาณ3เซนนะคะ นี่นะคะ พับกลับออกมาเลย นี่นะคะ โดยให้ขอบตรงนี้นะคะ เหลือประมาณ1เซนนะคะ แล้วเราก็จะพับอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีที่จะพับให้สองข้างตรงกันนะคะ เราก็จะพลิกกลับมาด้านหลังนี้ค่ะ แล้วพับอีกฝั่งหนึ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้จะเป็นฝั่งที่เรายังไม่ได้พับนะคะ แล้วเราก็จะพับส่วนนี้กลับออกมาค่ะ นี่นะคะ โดยให้ขอบตรงนี้นะคะ ตรงกับรอยที่เราพับไว้แล้วนะคะ ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ แค่นี้สองฝั่งก็จะเท่ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็กางออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพลิกกลับมาค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้นะคะ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วรีดให้เกิดรอยนะคะ แล้วกางออกนะคะ แล้วก็จะได้เส้นนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพับในส่วนของด้านบนนะคะ พับลงมาเลย นี่นะคะ เมื่อกางออกนะคะ เราก็จะได้2เส้นตัดกันแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะบีบ2เส้นนี้เข้ามาพร้อมกันนะคะ นะคะ พับเข้ามาพร้อมกันเลย นี่นะคะ แล้วก็บีบเข้ามานะคะ โดยจะให้ตัดกันที่บริเวณปลายส่วนนี้พอดีนะคะ นี่นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย เราก็จะพับส่วนนี้เก็บขึ้นไปนะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย
ยาวไป
นี่นะคะ เมื่อได้รอย2เส้นแล้วนะคะ เราก็จะบีบ2ข้างเข้ามาพร้อมกันเลย นี่นะคะ แล้วก็จะพับขึ้นมานะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะพลิกส่วนนี้นะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วพับส่วนนี้นะคะ ลงไปค่ะ นี่นะคะ พับส่วนนี้ลงมาได้เลย
เบิ่งติล่ะ
นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็พับครึ่งได้เลย นี่นะคะ แล้วก็ประกบสองข้างนี้เข้าหากันได้เลย นะคะ เราจัดส่วนปีกให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดด้านล่างได้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับปีกนะคะ พับลงมาเลย ให้ขอบด้านล่างเหลือประมาณ1เซนนะคะ พับลงมาเลย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ตัวนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็จะใช้มือค่อยๆบีบนะคะ นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากางออกดูกันได้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้จรวด2หัวสวยๆแบบนี้นะคะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด